นักมวยจากกันตังตรังฟอร์มหลังของเพชรนำแสงครับชนะแสนเชิงเล็กสอประสบโชคแล้วก็ชนะเพชรมณีเพชรสุภาพันธ์ วันนี้ถือว่าเป็นคู่แปลกครับ
นี่เป็นการกลับ มาต่อยมวยไทยอีกครั้งหนึ่งของแสงหิรัญนะครับ ชื่อชั้นนั้น มาก่อนแล้วครับแต่ว่าความสม่ำเสมอการขึ้นเวทีแบบมวยไทยนั้นเพชรนำแสงมีอย่างต่อเนื่อง อีกคนหนึ่งเปรียวอีกคนหนึ่งของแข็งนะครับ
ก็หลังจากที่ไปชกมวยสากลอาชีพครับใช้หมัดอย่างเดียว แข้งเข่าอาจจะใช้น้อยหน่อยครับ วันนี้กลับมาใช้อีกครั้ง ต้องลุ้นกันนิดนึงครับแสงหิรัญลูกบ้านใหญ่
ทั้งคู่ก็คง ในอดีตที่ผ่านมาคงไม่คิดนะครับว่าสักวันหนึ่ง แสงหิรัญกับเพชรนำแสงซึ่งเป็นนักมวยจากจังหวัดตรังจังหวัดเดียวกันต้องมาเจอกันบนเวที กีฬาคือกีฬาครับ
ก็เป็นเมืองยอดมวยครับยอดมวยไทยที่ตรังนั้นมีหลายคนเริ่มยกแรกแล้วครับ
หนากว่าเยอะนะครับแสงหิรัญ น้ำหนักที่ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ แต่ว่าลูกจุกจิกเพชรนำแสง ค่อนข้างเยอะครับ
แสงหิรัญก่อนที่จะไปชกมวยสากลครับถือว่าช่วงนั้นเขากำลังฮอตกำลังฮิตแหละครับในการชกมวยไทย เป็นยอดมวยคนหนึ่งของเมืองไทยในยุคนั้นครับ เอาครับหมัดของ
โอ้โห โอ้โห
แสงหิรัญครับโอ้โหตอนนี้ลูกถนัดครับแข้งขวาขึ้นบนครับ
ไป
โอ้โหตรงไปแล้วครับ
ไปลองของหรือเปล่าครับ โอ้โห
โอ้โห มัวแต่ระวังหมัดครับ
ไม่
ระวังหมัดเจอแข้งเลยครับลืมไปครับว่าแสงหิรัญนั้นแข้งก็แรงครับ ตอนนี้แข้งขวาอีกทีครับยิงหมัดขวา โอ้พอแล้วครับพอแล้วครับ
โอ้ จบเร็วจริงๆครับ
โอ้ พอแล้วครับแม่นักมวยนั้นอยากต่อยอีกครับ เพชรนำแสงแต่ว่าโอ้โหเวลา